ขึ้นมาให้แม่กิ้งขนตรงนั้นก่อนมาเร็วลูกสาวมารอบนนี้ อ่ะรอบนนี้ไปรอบนที่นอนแม่ก่อน ให้แม่กิ้งขนก่อน รอแป๊บหนึ่ง ไอจิ๋วลงไปกับ ป๊าแล้วนะคะ อ่ะรอก่อนเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยแม่ห้องแม่โอมีขนนะคะเนี่ย กิ้งตลอด ต้องกิ้งต้องดูดนะทุกคนนะอันเนี้ยเฉพาะแค่เบาะนอนหมาแล้วนะ ขนเพียบค่ะ พร้อมฟังแม่ยังคะ พร้อมฟังแม่ยังพร้อมฟังแม่ลุกขึ้นอ่ะเร็วพร้อมฟังแม่ลุกขึ้นสวัสดีค่ะก่อน อ่ะบิดขี้เกียจก่อนนิดนึง แล้วไม่ใช่ มาฟังแม่ก่อนมาฟังแม่ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวก่อนมาฟังแม่ตรงนี้มานั่งลงสวยๆ แล้วก็สวัสดีค่ะแม่ก่อน สวัสดีค่ะสวัสดี อ่ะฟังนะหนู ไปหยิบตุ๊กตา พี่หมีแพนด้าให้แม่ก่อนนะไปในตะกร้าเร็ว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 ขนมพร้อมเนี่ย ขนมพร้อมเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว ไปหยิบตุ๊กตาพี่หมีแพนด้าให้แม่ก่อน เปิดละ ไป ดูมันนะ เนี่ย ไปหยิบตุ๊กตาพี่หมีแพนด้าตะกร้ามาเร็ว พี่หมีแพนด้านะ no อีกตัวหนึ่ง yes เก่ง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  อ่ะ เดี๋ยวให้อีก2ชิ้น ไปเอาน้องหมาที่พื้นมาน้องหมาที่พื้น yes yes โอ้ <laughs> สองชิ้นสองชิ้นไม่หรอกอ่ะนั่งลงค่ะอ่ะหนึ่งนะ อ่ะหนึ่งนะอ่ะสองนะโอ้โหมันคืออันนี้นะคะเดนแคร์ฟุตตี้นี่นะคะ อ่ะ อีกอันหนึ่งก็ได้อ่ะเนาะลูกเก่งลูกเก่ง แล้วก็ลูกนั่งรอแม่ก่อนแป๊บหนึ่งนะแม่ขอเข้าห้องน้ำแปรงฟันก่อนโอเค คือแม่โอจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้เด็กๆนะคะเพราะทำไมถึงหั่นเล็กๆเพราะว่าเด็กๆขอกินตลอดเวลาให้เด็กๆกินตลอดเวลาไม่ว่าจะ10นาทีหรือ15นาทีเพราะฉะนั้นก็ต้องหั่นเป็นคำเล็กๆเล็กๆนะคะให้กินเนาะถ้าให้เป็นชิ้นใหญ่ๆเนี่ยมันจะเปลืองค่ะทุกคน <laughs> เอามาเอาตัวไหนมาคะเอาพี่โอ้โหสีขาวลงไปเลยสีขาวลงไปเลยแล้วมันก็เปื้อนไหม รีบใช่นะหิวข้าว เอาไม่รอแล้วใครจะทำข้าว หรรษามาแล้วพี่เพลิร์นเหรอ มารับแม่เอาแม่ไปแล้วนะแม่ไปแล้วนะ เอาไปแม่เปิดประตูให้พี่เพลินก่อนเปิดประตูให้พี่เพลินก่อนเดี๋ยวไม่เอาตรงนี้มันลื่นไม่เอา มานี่ ตรงนี้มันลื่นลูกไป ไปเลยไปเลยไปเลยไปสวกกันตรงนู้น อะไรอ่ะ ต้อนรับปลากันเหรอดูพาป้าสนใจคนนู้นด้วยคนโตนู่นนู่นเอาตุ๊กตารออยู่ตรงนู้นนู่น คนโตนะดูดิแล้วคนโตนะแบบอุ้ย คนโตนี่บังกล้องอ่ะ แล้วนี่บังกล้องนี่นะดูคนโตนะโคตรขี้ดราม่าเลยทุกคนโคตรขี้ดราม่าเลยดูดิเนี่ย
มาดูเลยนะแอะ
ขี้ดราม่าอ้าว จิ๋วโทรศัพท์พังไอ้นี่ก็ขี้แกล้ง
แกล้ง
เดี๋ยวแม่ถ่ายพี่เพลินก็อ่ะ อะไรแม่ถ่ายพี่เพลิน
อีจ๋า
ขี้ฉาแล้วทำหน้าโง่ๆเหมือนแบบอะไรอะใครแกล้งอะไรไม่รู้
อะไรหรอ
ฮะอะไร ขอพี่ถ่ายพี่เพลินหน่อยนะขอแม่ถ่ายพี่เพลินก่อนแม่ถ่ายพี่เพลินก่อนไหนพี่เพลินอะ พี่เพลินเนี่ยดูดิเห็นปะเห็นปะทำเป็นหลับ ทำเป็นดราม่า
อะไรเมื่อกี้กระโดดดิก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 มาเลยแล้วก็มานั่งแพะนอนเลย
เนี่ยไอ้จิ๋วไม่ต้องมาช่วยถ่าย ชอบเอาจมูกเอาเท้ามานี่
เดี๋ยวดิ
พาเพลินไป
เน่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 
วันนี้พาไปเที่ยวมาแล้วไง พาไปนั่งรถเที่ยวมาแล้วไงจะไปไหนอีก
ดูตาเหลือกจะหลับแหล่ไม่หลับแหล่แล้ว
<laughs> ดูตา มันง่วงมันง่วงมันง่วง
เออ
จิ๋วว่า อ่ะเอาไปเอาพี่แพนด้าไป
ไม่ไหวเมื่อคืนไม่ได้นอนอ่ะหนูอ่ะ
ดูดิเอ้ย จะให้อุ้มจะให้เล่นตุ๊กตาอย่างเดียวแล้วแม่ก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เนี่ยดูที่เอามั่งแล้วเอานาบ้ามั่งแล้ว
เนี่ยแบบ
ง่วงง่วงทั้งคู่คือเขาหลับกันอยู่ไงแล้วปลาเข้ามาไง
เออ
อ่ะ
ตาเหลือกตาหลับตาเหลือก
ตาหลับตาเหลือกตาเหลือก
จะหลับก็ไม่หลับแล้วดูดิ
อ่ะพอเพลินหลับไปไม่มีใครกินหนมหรอกนะหลับไปหลับไปอ่ะเอาเนี่ยเสนอหน้าเข้ามา
ไม่มีใครกินขนมหรอก
เนาะกินหนมมาป่ะใครจะกินหนมไม่กินแล้วเรากินข้าวอย่างเดียว
เออกินข้าวดีกว่า
ใครกินข้าวคะ
ไม่
<laughs> ใช่
กินเลย
จิ๋วไม่ใช่เดี๋ยวนี้ให้จิ๋วกินนมแพ้มา2 วันแล้วนะคะเติมนมให้ลูกหน่อยลูกตัวนี้ตั้งแต่มาอยู่บ้านไม่เคยสัมผัสนมเลยค่ะอยากให้ได้สัมผัสนมกับเขาบ้าง
ก็ต้องพยายามไม่หลับแล้วดูดิ
เนี่ย
ตาขาวเลย
อยากจะหลับแต่ก็กลัวแบบว่าแม่กับน้องแอบกินนม ใช่ป่ะแล้วนี่คือไม่มีมารยาทไม่มีมารยาทในสังคม
ตัดหน้าตัด
ตัด เนี่ยแล้วก็นั่งอยู่นี่อยู่แล้วแล้วก็ลุกไปวนกลับมาขึ้นมานั่งตรงนี้อีก
เออ ยาวกล้อง
อยากเข้ากล้องอะเหรออยากเป็นนางเอกอะเหรออีกนานเราอะอีกนานเป็นลิงแบบเนี้ยอีกนานกว่าจะได้เข้ากล้องอะ ใช่ไหมใช่ไหมแล้วหน้าเป็นไรวะใครทำอะไรแก ใครทำอะไรแก
หน้าเศร้าตลอดเวลาเลยอะ
ฮะใครทำอะไรแกใครทำอะไรแก ใครเขาว่าอะไรแก ใครเขาว่าอะไรแก ใครว่าอะไรแก
คานไหมคานไหมคานเข้ามา
อึบ คานต่ำคานต่ำอึบ ฮบ เอ้า คานต่ำคานต่ำอ่ะงั้นนอนกับป๊าไปไม่กวนไม่กวน ไปเร็วไปฉี่ป๊าเรียกแล้วลูกไม่เอาหนังยางมามัดก้นก่อนนะ เร็วพาเพลินเร็วเร็วเร็วเราต้องฉี่กันก่อนนอนเดี๋ยวพาเพลินฉี่แล้วหรรษาต้องไปฉี่ด้วย อ่ะพี่เพลินไม่ลุกอ่ะหรรษาไปก่อนลูกไปหรรษาไปก่อนไปฉี่กัน เร็วไปฉี่กันแล้วพี่เพลินไปทีหลังพี่เพลินเขาอึดออด อ่ะไปอ่ะพี่เพลินเอาหรรษาไปก่อนพาเพลินรอพี่น้อง น้องไปก่อนอ่ะไป อ่ะมองเห็นนะเปล่ามืดไหมลูกรอแม่ก่อนรอแม่ก่อนอ่ะรอก่อนพาเพลินไม่ลง ก็เลยให้หรรษาลงก่อนเดี๋ยวค่อยพาเพลินลงทีหลัง อ่ะ เห็นไหม ไปพาลูกเดินเข้าไปส่ง ไปต้องใส่ก่อนไม่งั้นมันแบบออกนอกลู่นอกทาง จิ๋วยังปลดปล่อยเชือกไม่ได้อ่ะเห็นไหมทักพี่กงพี่แก้วทักไปเรื่อยอ่ะเอาเชือกใส่ปากให้คาบไปอ้าว นอกลู่นอกทางเนี่ยไปไล่มาจากห้องลุงเล็กไป ไป พี่เพลินเขารอแล้วไป มา ไปพี่เพลินรอแล้ว พี่เพลินทำไมท่านั้นน่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่เช็ดน้องก่อน หรรษารอพี่อยู่นี่อ่ะพี่เพลินไป รอเพราะว่าหนูเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่เพลินมาเข้าใจไหม อ้าวไป ไปเลย โอ้ยไปภารกิจกลางคืนค่ะ น่ะไปสิ ป้าเขาเดี๋ยวป้าเขาขึ้นแล้วไป ป้าเขาเก็บของ ไป เดี๋ยวป้าเขาก็ขึ้นบ้านเหมือนกันไม่ต้องไปเป็นห่วงอะไรอาวรณ์ไปเลยน่ะ ไป ต้อนลูก เป็นต้อนวัวต้อนควายทุกคืน ไป เฮ้ย ไปหาน้องก่อนนี่ อาจิ๋ว พี่เพลินมาแล้วไปไม่ต้องออกไปแล้วจะไปไหน ไม่ให้ไปแล้วฉี่แล้วเอาไปเข้าห้องไปค่ะเพลินเข้าไป ทั้งคู่เลย จิ๋วจะออกข้างนอกอีกแล้วไป รอพี่เพลินเช็ดก้นก่อนเสร็จภารกิจไปนอนรอป๊าได้ยังไม่ได้ไม่มีขนมอันเนี้ย ใช่เพราะจะให้ทุกอย่างไม่ได้เอาไปนอนรอป๊าเดี๋ยวป๊ามาค่อยกินขนมกับป๊านะคะลูกสาวเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะลูกสาวเก่งเห็นไหมเก่งทั้งพี่เพลินทั้งน้องหันเลย เก่งมากๆรอป๊ามาก่อนเนาะเก่งจังเลยดูสิลูกสาวเก่ง ลูกสาวคนโตก็เก่งยังไม่มาป๊ายังไม่มา <laughs> ได้ขนมเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นไปอยู่สิน้องมันยังไม่มานั่นแม่เลยอ่ะพาเพลินไปนอนตรงไหน อ่ะ <laughs> เนี่ยน้องเอาอีกแล้วหูเนี่ยมันหายไปแล้วข้างนึงนะไอ้จิ๋ว เล่นสองอย่างอ่ะทุกคน ดูดิเอาทั้งตุ๊กตาทั้งลูกบอลน่ะ ดู <laughs> ดูมันดิทับตีนตบลูกบอลมาด้วยนะ แม่แย่งลูกบอลนะ แม่แย่งลูกบอลนะ <laughs> แม่เอาลูกบอลนะ แม่เอาลูกบอลนะ อ้าวลูกบอลหายแล้วหรรษา อุ้ยอุ้ยปลาแย่งแล้วลูกบอลหนูอะทำไงอะ ทำไงอะ เอา ทำไง เอาแล้ว เอาไงดีวะ ลูกบอลหาย ให้พี่เพลินไปให้พี่เพลินไป ไม่เอานี้นะ ไม่เอานี้นะ อ่ะเอาเพลินอ้าว ไม่เอาลูกบอลนะ ไม่เอาลูกบอลนะเอาพาเพลินแม่ให้ลูกบอล อ่ะให้พาเพลินนะ <laughs> ให้พาเพลินนะเอาพาเพลินลูกบอลไป ไอ้ขี้พวงแล้วมันจะคาบ แล้วมันจะเอาได้ไง จะคาบได้ไง มันจะคาบได้ไงไอ้จิ๋วดูดิ
เอายังไงอะเอายังไงอะ
ดูมันดิ
เอาไง
โอ้เนาะพี่เพลินเนาะ
ตุ๊กตาก็จะเอา
เนาะมัน
บอลก็จะ
ขี้ห่วงนะพาเพลินมองแต่คางอ่ะ อ่ะพาเพลินเล่นลูกบอลไป หายแล้วลูกบอลหายแล้วอ่ะทำไงอ่ะ
เอาโอเค
เอาไว้ลูกบอลหายแล้ว
ตาก็เล็กมองไม่เห็น
<laughs> เจอได้ละได้ละ
เอาเปิดเอาตา
อ่ะพี่เพลินตุ๊กตาไป พี่เพลินมาขนมมา น่ะแหม พี่เพลิน พี่เพลินจะเกินไปพี่เพลินจะเกินไป
เอาวะ
พี่เพลินพี่เพลินหยิบรีโมทให้แม่หน่อยไปพี่เพลินรีโมทให้แม่หน่อยเร็วแม่จะเปลี่ยนช่องเอารีโมทให้แม่ก่อนเอารีโมทให้แม่ก่อน เอามาดีๆเอามาให้ได้นะ <laughs> ไม่ได้ละ ไม่ได้ละไอ้จิ๋วแย่งวะเอาไม่แย่งอ่ะ
บอลอยู่ในปากแย่ง
<laughs> เอามาให้แม่เอามาให้แม่เอามาให้แม่ไอ้จิ๋วบอลอยู่ในปากจะไปแย่งพี่อีกยัง อ่ะ
ต้องฝึกความหน้าตลอด
แน่แน่เอามาให้ป๊าให้ป๊าเอาให้ป๊าเอาให้แม่ก็ได้มา มานี่เอามาให้แม่สิลูกเอาเพลินมาให้แม่สิคะ แล้วหมอนใบนี้มายังไงอะ
เอามา
เอามาทำอะไรคะ
นอนเลย
อ่ะสวัสดีค่ะแม่ให้แม่ให้แม่ให้เออคนเก่งคนเก่งอ่ะคนเก่งอ่ะไปรอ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 พาเพลินไปรอนะพาเพลินไปรอนะ ไม่ต้องเลยไปอ่ะพาเพลินมารอ เออมานั่งลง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 โอ้ไม่ต้องหวัดดีละอ่ะ เอ้ยแล้วทำอะไรให้เนี่ยทำอะไรให้แม่เนี่ยทำอะไรหรือยัง ไม่ทำอะไรเลยสวัสดียังสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
ไม่มีมือ
<laughs> ไม่มีมือรับมันก็หวัดดีไม่ได้เออเอาไปจบแล้วจบแล้วจบแล้ว